กลุ่มประชาชนจำนวนหนึ่งที่มายืนรอบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย สาขาตลาดสี่มุมเมืองก่อนเวลาทำการของธนาคาร แสดงให้เห็นถึงความสนใจ หลังทราบข่าวที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดโอกาสสำหรับผู้ที่ต้องการค้าสลากแบบเสรี ด้วยการลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากผ่านทางธนาคารกรุงไทย ก่อนจะจัดส่งสลากตามจำนวนที่จองผ่านทางไปรษณีย์ไทยสำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน และสั่งซื้อหรือสั่งจองสลากต้องประกอบด้วย หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลธรรมดา มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และ สาม ต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทย ประเภทออมทรัพย์ หรือกระแสรายวัน โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป ไม่มีกำหนดที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนขั้นตอนของการลงทะเบียนกับธนาคารกรุงไทย เพียงนำสมุดบัญชีธนาคารพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย เพื่อให้พนักงานกรอกข้อมูลส่วนตัวทั้งหมด เช่นเดียวกับการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลาก ที่เมื่อทำรายการเสร็จเรียบร้อย ทางธนาคารจะจัดทำบัตรซื้อและจองสลากล่วงหน้า ส่งให้ผู้ลงทะเบียนผ่านทางไปรษณีย์ที่แจ้งไว้ เพื่อนำบัตรไปใช้สำหรับการซื้อหรือจองในงวดต่อๆไปค่ะสำหรับการลงทะเบียนเป็นผู้ค้าสลากกับทางธนาคารกรุงไทยนะคะ สิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมมานะคะ ก็มีเพียงบัตรประจำตัวประชาชน และสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ ซึ่งเมื่อทำการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทางธนาคารก็จะให้เอกสารฉบับนี้มา เพื่อเป็นการยืนยันว่าการลงทะเบียนนั้นเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็รอรับบัตรประจำตัวอยู่ทางบ้านก่อนที่จะเปิดให้ซื้อและสั่งจองสลากนั่นเองค่ะโดยการเปิดให้ซื้อและจองสลากรอบแรกนั้น คือวันที่ สามถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งจะเป็นสลากรางวัลประจำงวดที่ สิบหก ตุลาคม และ หนึ่ง พฤศจิกายน ส่วนเงื่อนไขการจองต่อคนต้องไม่ต่ำกว่า ห้า เล่มคู่ และไม่เกิน ห้าสิบ เล่มคู่ สามารถจองผ่านธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา จองผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสลาก และจองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคาร ตามวันและเวลาที่กำหนดในแต่ละงวด
ก็ทางธนาคารกรุงไทยปั๊บได้รับมอบหมายนะครับจากกองสลากแล้วก็มีหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องทางลูกค้าเนี่ยที่เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายทางกองสลากเนี่ยเขาก็จะเข้ามาธนาคารก็เป็นส่วนกลางในเรื่องของการเปิดบัญชีและรับลงทะเบียนให้ช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อให้ช่วยในการดำเนินการการซื้อการขายผ่านทางบัญชีเนี้ยทางเราเองก็ได้เตรียมเตรียมการต้อนรับแล้วก็เตรียมการวางแผนเรื่องการให้บริการกับลูกค้าซึ่งจากสังเกตเมื่อเช้าเนี่ยก็มีปริมาณลูกค้าที่มามากขึ้นพอสมควรเลยนะครับแล้วก็คิดว่าในวันต่อไปก็คงจะมีมากขึ้นด้วยเช่นกันอีกอย่างหนึ่งของทางสาขาเองก็ได้เตรียมแยกหน้าที่ในเรื่องของการทำช่องพิเศษสำหรับการให้บริการในการเปิดบัญชีสำหรับกรณีของกองสลากแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งบริการกับลูกค้าทั่วไปที่มาใช้บริการอยู่ก่อนหน้านี้แล้วครับ
ขณะที่ผู้ค้าสลากรายย่อยเองก็ให้ความสนใจต่อการเปิดรับลงทะเบียนครั้งนี้ โดยมองว่าเป็นช่องทางสร้างโอกาสและรายได้มากขึ้น
ก็คิดว่าทางนี้จะดีกว่านะคะ ก็ลองมาลองดูค่ะ เพราะว่าจะราคาถูกกว่ายี่ปั๊ว ค่ะกลัวเหมือนกันกลัวขายไม่หมดเพราะว่ามันคนขายเยอะเนาะ คิดว่าต้องมีคนขายเยอะเพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าตรงนี้เรารับไปแล้วขายไม่หมด มีการเตรียมการรับมือตรงนี้เราจะจัดการยังไงถ้าขาย
ก็ก็ทำใจบ้างว่าต้องรับเองอะ ถ้ารับต่อยี่ปั๊วเราก็ยังว่าเนาะมันมันก็เหมือนกันนะมันก็เสี่ยงเหมือนกัน
ส่วนทางด้านของประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยค้าสลากมาก่อน ก็ได้มาลงทะเบียนด้วยเช่นกัน ซึ่งมองว่าเป็นโครงการที่ดี เหมาะกับประชาชนที่ว่างงานหรือวัยเกษียณที่ต้องการหารายได้เสริม โดยขอเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อน เพื่อลดความเสี่ยง
เอาตั้งแต่น้อยๆก่อนครับ ไม่ใช่ไปรับมาตั้งห้าสิบเล่มงี้แล้วตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์งี้เรียนรู้และสร้างประสบการณ์ด้วย ผมบอกว่า ที่อื่นขายแปดสิบ แปดสิบผมขายเจ็ดสิบห้าครับนี่ห้าเล่มนี่มันก็ มันก็พอจะหาขายกับคนนู้นคนนี้พอที่รู้จักกันได้บ้างพอเพื่อเสริมรายได้ เหมาะสำหรับคนที่หนึ่งไม่มีงานทำสองคนที่อยากจะมีรายได้ครับสามเพื่อความเป็นธรรม ให้กับผู้ ค้า กับผู้ผู้ซื้อ แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ค้ารายย่อย สี่ก็ กองสลากก็จะได้ไม่ถูกต่อว่าว่าแหม ราคาแปดสิบ แปดสิบ และห้าก็พวกยี่ปั๊วก็จะได้เลิกเอาเปรียบสักทีหนึ่ง
อย่างไรก็ตามแม้โครงการดังกล่าวจะเพิ่งเริ่มดำเนินการ และอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ค้าหน้าใหม่ แต่จากหลายเสียงของประชาชนกลับรู้สึกยินดีที่มีโครงการนี้ขึ้นมา และมองว่านี่เป็นทางเลี่ยงของปัญหาราคาต้นทุนสลากที่สูงเกินไป โดยผู้ซื้อก็จะได้ซื้อสลากในราคาที่ยุติธรรมที่รัฐบาลกำหนด ขณะที่ผู้ค้าก็รู้สึกพึงพอใจต่อกำไรที่จะได้รับ สุรพงษ์สมฤแสนถ่ายภาพ ปฏิตาอิสอาด ข่าวจริงสปริงนิวส์